ไม่อยากจะเชื่อครับผมว่าอันเนี้ยคือ 10 บาท อันนี้ก็ 10 บาทครับ เนี่ยประแจตัวนี้ก็ 10 บาทครับเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือเราจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผม 187 ชิ้นครับ ตกแค่ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้น นี่คือเซ็ตเครื่องมือช่างชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพวกประแจต่างๆนะครับผม ประแจปากมีมาให้ตั้งแต่เบอร์ 6 จนไปถึงเบอร์ 17 เลยครับ วัสดุก็ถือว่าระดับกลางๆเลยนะครับผม คือสามารถใช้งานได้เลย ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นพวกคีมต่างๆ ที่ปรับหัวได้นะครับผม มีคีมตัดมาให้ ที่แผงต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นชุดบล็อกนะครับ มีตั้งแต่เบอร์เล็กๆนะครับผม เบอร์ 4 จนไปถึงเบอร์ 20 ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ผมทดสอบลองใส่ตัวกรอกแกกแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แผงต่อไป แผงนี้ก็จะเป็นของชุดช่างไฟนะครับ ก็จะมีให้ตั้งแต่เทปดำ คีมย้ำสายไฟ คัตเตอร์ กรรไกร พวกน็อตฮุกต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ครบเซตครับ แล้วแผงสุดท้าย แผงนี้ก็จะเป็นชุดไขควงนะครับ ก็จะมีให้ตั้งแต่ไขควงเช็คไฟ ไขควงปากแบน ไขควงหัวแฉก หรือจะใช้เป็นแบบเปลี่ยนหัวไขควงก็มีนะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนหัวไขควงเองได้เลย แล้วที่ผมชอบอีกอย่างคือตัวเนี้ยเป็นกระเป๋ามาให้แบบนี้เลยนะครับผม เหมือนกับกระเป๋าเดินทางยังไงอย่างนั้นเลยครับ คือมันจะป้องกันความชื้นแล้วก็ป้องกันสนิมได้เป็นอย่างดีครับเพื่อนๆ ใครที่อยากได้ชุดช่างครบเซตแบบเนี้ยตกแค่ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นเองครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทเลยนะ ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่พันนิดๆเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเหลืองมุมซ้ายมือเลยนะครับ